พี่น้องเห็นลุงกินน้ำบ่ครับคุณนะสองวงเลยครับ เอาซึ่งหนักๆบัดนี้
ใส่งามๆเลยครับมื้อนี้
ปลาขยงใบเขาครับ
นี่เลยครับ มาแล้วครับกำลังใส่สวนเลยครับกำลัง
มากันสองตัวครับสรุปผลงานมาด้วยครับบัดนี้ สวัสดีครับผมกันเด็กแค่ได้ครับกับสามสอหาอยากหากิน ครับมื้อนี้สามสอกับพากันมาตกปลานะครับอยู่ที่ริมคลองระพีพัฒน์นะครับ มื้อนี้ก็มานำกัน3คนครับก็มีน้องดิวแล้วก็พันวสุครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดกันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งเหยื่อกันครับมื้อนี้ ครับพี่น้องเหยื่อที่ใส่มื้อนี้นะครับก็เป็น ลำนะครับลำบมแล้วก็ อันนี้เป็นหัวเชื้อกล้วยน้ำว้ามักน้ำผึ้งนะครับ มักแล้ว2 อาทิตย์ครับ มื้อนี้มาลองเหยื่อเบิ่งครับมื้อนี้ ปลาที่เขาบ่ กะส่วนตัวเกี๊ยวนะครับเป็นเม็ดโฟมแล้วก็มันหมูมักกะทิครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นใส่กันครับพี่น้องมื้อนี้ เหยื่อที่เอามาลองนี่สิมีสิพ้อโตกันบ่ครับ นี่นะครับพี่น้องสภาพไม้มื้อนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งใส่กันครับพี่น้อง มื้อนี้สิมีผลงานให้ได้ติดตามรับชมกันบ่ครับ มาลุ้นไปนำกันเลยครับ
พันขยับสับอย่างเดียว พันขยับสับอย่างเดียว
มาแล้วบ่
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ
ตาลัดแขก
ปลากระมังครับใส่งามๆเลยครับมื้อนี้ ลงเบ็ด เท่าไหร่ครับ มาแล้วครับสวยๆ
ปลาสอยครับพี่น้องปลาสอยมาแล้ว สวยครับผม
โอ้ มาซอยค่ะตัวมึงง่ายนะคะ ซอยค่ะว่าซอยกินจะโดนแล้วค่ะจอบอยู่ ยาฮู โอ้ย
เออ มาอยู่นี่โดนยัง มาแล้วครับกำลังใส่สวยแล้วครับกำลัง
มาแล้วครับพี่น้อง ปลากระแยงครับปลากระแยงใบเขาครับ อีกหนึ่งตัวครับผม
มาครับกำลังใส่สวยมาอยู่แล้วครับ สวยเลยงามๆเลย
เดี๋ยวมาเบิ่ง ขั้นนี้ก่อนครับพี่น้องมีอาการ โอ้ยมืน นั่นมีอาการอีหลีตัวนี้ เอาก็น่าครับลองเบิ่งลองเบิ่ง วัดแท่งบ่ได้ครับ โอ้ตึกสุกหนักๆบาดนี้ เอา อีหยังครับพี่น้อง ขึ้นหนักวะ ติดขอนใหม่โอ้ย เบ็ดขั้นใหญ่พี่น้อง
เอาไล่ของผมกันนักแล้วนะ
ปลาโอ้สองตัวพี่น้อง โอเคครับผม เป็นปลา สอยกับปลาสังขวาดครับ กับตัวสวยอยู่ครับ ปลดก่อนครับพี่น้องโอ้ยปักยาวหรอครับ
ไม่มีพ่อได้ปลาสอย ปลาสอยบอก
เอาละครับพี่น้อง
นะพ่อได้ปลาท้องโต ไม่สนใจปลาเลย
นี่ครับพี่น้อง มากันสองตัวครับ เป็นปลาสอยกับปลาสังขวาดครับ มันๆครับมันๆ อุ้ยล่มพี่น้อง ล่มมาครับ ครับ บรรยากาศกับฝน ทั้งแดดทั้งฝนครับฝนก็เป็นลิ่นๆ เบิ่งกันต่อไปครับพี่น้องสิมีโตอีกบ่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแรงแล้วครับ5 โมงกว่า เขาตกตอนบ่าย 3นะครับพี่น้อง ตกบ่าย 3กะตอนนี้ก็5 โมง 3 4 5 2เอ้ากินละพี่น้องกินละ เป็น2 ชั่วโมงกว่าครับพี่น้องมาลองเทสเหยื่อครับมื้อนี้ เอาเลยดีกว่าครับมันคือตอด ปลาหน่อยบ่ เอาลองมองดู อู้หนักจ้ะพี่น้อง ส่งหนักเด้อพี่น้องตอดนิดหน่อยเบาๆนี่โอ้ อิหยังบุนี่ ขย้อนหนักละมั้ย <laughs> ไม่แกงมากครับ <laughs> โอ้ยว่าอันนี้บ่ดึงดึดๆๆเนี่ย เอาไว้ครับตีลงไม้ก่อนโอ้ย โอ้ยทั้งทางต้นน้ำนี่เพิ่นมาเอา เหาะปลาครับพี่น้องมันก็เลย เป็นหยีเงี้ยไหลมาทำน้ำไหลครับ โอ้ย โอ้ยพี่น้อง
โอ้
ไงเลยครับปลาสอยไงเลยครับ ก่อนเลยครับ ตัวนี้ไงอีหลีครับ โอ้
ว้าว
แล้วครับ
มั่งค่ะใส่บิ๊กบึ้มค่ะ ใส่ไงแล้วนะคะใส่ตรงไงเลย ยาฮู กดกดกด
โอ้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ท่านมาสูบปลดแล้วครับ
มันตกลงไปอีกเด้ ผู้หนักอยู่
โอ้ เพี้ยนไว้ตัวนี้ มาแล้วครับ
ปลาตะเพียนค่ะ
มาแล้วครับพี่น้องตัวเพี้ยนตัวแรกครับ ไปเบิ้งครับเอามาให้เบิ้งครับพี่น้อง ปลาตะเพียนครับผม นี่นะครับพี่น้อง ฝนลิ่นครับ ตอนนี้ ลุงพี่น้องเห็นลุงกินน้ำบ่ครับคุณนะสองวงเลยครับ ลุงกินน้ำสองวง ฝนก็ลิ่นๆไปปล่อยครับ นี่แหละครับเอา บรรยากาศดีอยู่ครับบ่ตกแห้งดอกลิ่นปล่อยๆครับ ขอสรุปผลงานนี้ได้ครับบัดนี้ ครับเดี๋ยวครับผลงานจาก บ่าย 3 มา5 โมงกว่าครับ2 ชั่วโมงกว่าครับพี่น้อง ผลงานก็ได้โอเคอยู่ครับเป็นพวกปลาสอยปลากำมังปลาตะเพียน ปลาขยงครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงาน3 ส.หาอยากหากินให้มีกำลังใจคลิปต่อไปเด้อครับสวัสดีครับ